สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถในกลุ่ม subcompact car รถที่ลุงเอามารีวิวในวันนี้ มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจ บางคนเรียกว่ามันคือรถยนต์แห่งชาติ มีฉายาหลากหลาย แต่รุ่นนี้เรียกโดยรวมแล้วเราเรียกว่ารถของพ่อ ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา Toyota Soluna หนึ่งจุดห้า จี แอล ไอ ขอขอบคุณอาเสิร์ตสมาชิกของทางช่อง ที่เอารถคันนี้มาให้รีวิวครับ และรถคันนี้ไม่ขาย ถ้าขายลุงขอคิวแรกครับ Toyota หรือ Tercel ชื่อที่รู้จักกันในต่างประเทศ เป็นรถในกลุ่ม subcompact car หรือว่า B segment ของทางค่าย Toyota และถือว่าเป็นรถรุ่นแรกของ Toyota ที่ใช้ระบบขับเคลื่อนล้อหน้า โดย segment ของตัว Tercel หรือ Soluna นี้จะอยู่ระหว่าง Toyota Starlet กับ Toyota Corona เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด สิ้นสุดในปี สองพันสาม มีทั้งหมด ห้า gen ครับ gen ที่ หนึ่ง แอล สิบ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด gen ที่ สอง แอล ยี่สิบ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง gen ที่ สาม แอล สามสิบ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก gen ที่ สี่ แอล สี่สิบ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และ gen ที่ ห้า แอล ห้าสิบ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ครับ Soluna เป็นชื่อเรียกรถที่จำหน่ายเฉพาะในโซนอาเซียนเท่านั้น และในบ้านเรารถรุ่นนี้ถือว่าเป็นรถยนต์แห่งชาติครับ เพราะเกิดจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่อยากให้คนไทยสามารถผลิตรถยนต์ได้ด้วยตัวเอง โดยใช้วิศวกรไทยร่วมกับวิศวกรญี่ปุ่น วิจัยและพัฒนาจนออกมาเป็นรถรุ่นนี้ครับ ที่สำคัญรถรุ่นนี้ใช้ชิ้นส่วนที่ผลิตภายในประเทศมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และเป็นหนึ่งในรถพระที่นั่งของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยครับ ตรงนี้ถึงเป็นที่มาของคำว่ารถของพ่อ ฉายาคำว่าท้ายหยดน้ำมาจากไฟคู่นี้แหละครับ เป็นไฟถอยที่แยกออกมาจากไฟท้ายอย่างชัดเจน คำว่าโซลูน่าเป็นคำในภาษาสเปน ซึ่งมีสองคำซ้อนกันอยู่ครับ คำว่าโซตัวแรกคือโซล่าที่แปลว่าดวงอาทิตย์ ส่วนคำที่สองลูน่าแปลว่าพระจันทร์ครับ รถที่เอามารีวิวในวันนี้ Toyota Soluna หนึ่งจุดห้า จี แอล ไอ เจนที่ ห้า รหัส เอ แอล แต่ถ้าเป็นตรงรุ่นก็คือเราเรียกว่า เอ เอ็น ครับ โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ จนถึงปี สองพันสาม และรถคันนี้จดทะเบียนในปี สองพัน ครับ มาดูเครื่องยนต์กัน เลเบลและเพลทที่รถเดิมควรจะต้องมีในห้องเครื่อง สี่ จุดครับ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ครับ บนฝากระโปรงมี หนึ่ง จุดครับ เครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้า วางขวาง ขับ สอง ขับหน้า ขับวาล์วด้วยสายพาน ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร รหัส ห้า เอ เอฟ อี สี่ สูบเรียง double overhead camshaft สิบหก วาล์ว เก้าสิบห้า แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยยี่สิบหก นิวตันเมตร เกียร์เป็นแบบธรรมดา ห้า สปีดครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ศูนย์ถึงร้อย สิบสองจุดห้า วินาที top speed หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยว ห้าจุดสอง เมตรครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Torsion Beam ระบบเบรกหน้าเป็นดิส หลังเป็น drum พ่วงด้วย เอ บี เอส ครับ ยางเดิมติดรถมีขนาด หนึ่งเจ็ดห้า หกห้า สิบสี่ ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานใส่ได้ตั้งแต่ หนึ่งหกห้า จนถึง หนึ่งเจ็ดห้า ครับ ปัจจุบันคันนี้ใส่ยาง หนึ่งหกห้า หกห้า สิบสี่ ถือว่าอยู่ในสเปคครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร น้ำหนักรถ เก้าร้อยห้าสิบ กิโลครับ ความสูงของตัวรถ หนึ่งร้อยสามสิบแปด เซนติเมตร หลังคารับน้ำหนักในจุดละ ห้าสิบ กิโลกรัม โครงสร้างเป็นแบบ unibody หรือ monocoque ซึ่งทาง Toyota เรียกว่า จี โอ เอ Body Body Style เป็นแบบซีดาน แพลตฟอร์ม มันใช้แพลตฟอร์มตัวเดียวกับ Tercel ครับ เราเรียกว่า เอ แอล แพลตฟอร์ม ถังน้ำมันมีขนาด สี่สิบห้า ลิตร ตามสเปคจากโรงงานให้ใช้น้ำมัน เก้าสิบห้า ครับ แต่ปัจจุบันมีคนเอาไปใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ ก็ใช้ได้ แต่ควรจะต้องเปลี่ยนท่อยางทั้งหมดก่อนครับ มาดูภายในกัน กุญแจเดิมติดรถจะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าจำไม่ผิดตอนป้ายแดงจะให้รีโมทมา สอง ชุดครับ กระจกทุกบานจะมีโลโก้ Toyota ครับ ประตูฝั่งที่นั่งด้านคนขับ วัสดุเป็นหนังเทียมครับ ยกเว้น สอง จุดนี้ที่เป็นพลาสติกขึ้นรูป ล็อกประตู ล็อกกระจก สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง สี่ บาน เป็นอัตโนมัติ หนึ่ง บานครับ ด้านล่างเป็นช่องใส่เอกสารครับ เลเบลที่เสา B เป็นภาษาไทยด้วยครับ เจ๋งไหมล่ะ เบาะที่นั่งคนขับเป็นแบบปรับมือได้ สี่ ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ปรับพนักพิงครับ ที่เปิดฝากระโปรงท้ายและที่เปิดฝาถังน้ำมันครับ เป็นรถเกียร์ธรรมดาก็จริง แต่มีที่พักเท้ามาให้ครับ ที่เปิดฝากระโปรงหน้า ไล่ฝ้าด้านหลัง ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา ช่องแอร์ พวงมาลัยเป็นแบบสี่ก้าน เหล็กหุ้มด้วยยูรีเทน วงกำลังดี ขนาดจับกระชับมือครับ แต่จะมีอาการประจำรุ่นอยู่ตรงนี้ ก็คือมันล่อนหลวม แตรอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ เป็นแบบ fix ตำแหน่งปรับทิศทางไม่ได้ และมีแอร์แบ็กให้หนึ่งลูกครับ ก้านที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านซ้ายมือปรับได้สามระดับ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวและที่เปิดไฟหน้าอยู่ทางด้านขวา เรือนไมล์จะเป็นแบบอนาล็อก แบ่งออกเป็นสามหน้าจอหลัก จากซ้ายไปขวา อุณหภูมิ น้ำมัน ตรงกลางเป็นไมล์ความเร็วถึงหนึ่งร้อยแปดสิบครับ ขวามือจะเป็นวัดรอบ คันนี้เป็นรถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงครับ แดชบอร์ดและคอนโซลกลาง ตามสไตล์ของรถโตโยต้าในยุคนั้นเลยครับ ถ้าใครเคยใช้โคโรล่ามาก่อน เอาเป็นว่าใช้คันนี้ไม่ดูเคอะเขิน วัสดุโดยรวมเน้นแค่เพียงพอต่อการใช้งานครับ อย่าหาความหรูหรา เอาแค่ใช้งานได้คือดีแล้ว ตำแหน่งการวางอุปกรณ์ถือว่าวางได้ดี และใกล้เคียงกับรถรุ่นพี่ครับ ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน สี่ ช่อง และอาการประจำรุ่นอีกอย่างหนึ่งก็คือช่องแอร์หลวมครับ วัสดุเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปทั้งหมด เวลาวิ่งไปมันจะดังกรอบแกรบกรอบแกรบ ผมเลยเรียกว่ารุ่นถุงกรอบแกรบครับ ตามสไตล์รถในยุค เก้าสิบ ครับ มีถาดวางของด้านบนด้วย แต่เวลาวางของแล้วมันจะสะท้อนกวนตาคนขับอยู่พอสมควรครับ ช่องแอร์วางคู่กันสองช่อง ถัดมาเป็นสวิตช์ไฟฉุกเฉิน อยู่ในตำแหน่งที่มองเห็นได้ชัดเจนดีครับ ระบบแอร์เป็นแบบอนาล็อก มือเลื่อนและมือบิด ง่ายๆ โง่ๆ แต่โคตรทนครับ ฟังก์ชันการใช้งานปรับอุณหภูมิไม่มีฮีตเตอร์มาให้ อากาศภายในภายนอก เปิดปิดการทำงานและปรับแรงลมได้ สี่ ระดับครับ วิทยุเดิมจากโรงงานจะเป็นแบบวิทยุกับเทปขนาดวันดินครับ อันนี้เปลี่ยนมาแล้ว ที่เขี่ยบุหรี่ และที่จุดบุหรี่ครับ มีช่องเก็บของมาให้หนึ่งช่อง ลักษณะเอียงลาดไปด้านหน้า เพื่อกันของหล่นออกมาครับ เกียร์เป็นแบบธรรมดา ห้า สปีดครับ คันเกียร์โดยส่วนตัวลุงว่ามันสูงไปนิดนึง น่าจะสั้นลงมากว่านี้สักครึ่งนิ้วจะดีกว่านี้ครับ คลัตช์ถือว่าดีมาก นิ่มเบาและระยะไม่ลึกครับ เอาเป็นว่าใช้งานในเมืองลุงขับได้สบายครับ ชอบด้วย เบรกมือจะเป็นเหล็กหุ้มด้วยยูรีเทนครับ ตำแหน่งวางอยู่ตรงกลาง การใช้งานเหมือนเบรกมือทั่วไปครับ มีที่วางแก้วมาให้สองช่อง สามารถใส่แก้วขนาด สามสิบ สามสิบสอง ออนซ์ได้ครับ ใส่ได้ทั้งสองช่องเลย แต่ใส่ได้แค่ใบเดียวครับ แต่ถ้าใส่แก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์จะใส่ได้พร้อมกัน สอง ช่องครับ ที่พักแขนทางด้านขวามือ เป็นพลาสติกครับ เวลาเหงื่อออกและลื่น ระยะลุงว่าต่ำไปนิดนึง เพราะว่าพวงมาลัยมันปรับลงไม่ได้ครับ เก๊ะใส่ของ โดยส่วนตัวลุงชอบครับ ขนาดถือว่าใหญ่ถ้าเทียบกับมิติของตัวรถ อีกอย่างหนึ่งมันเป็นสี่เหลี่ยมด้วยครับ ความลึกประมาณฝ่ามือกว่าๆ เอกสารและคู่มือครบครับ สำหรับค่าภาษีรายปีของรถรุ่นนี้ ปัจจุบันอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบ บาทครับ กระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสงครับ ขนาดถือว่าเหมาะสมกับตัวรถครับ ไม่มีไฟส่องแผนที่มาให้ แต่มีไฟส่องห้องโดยสารมาให้หนึ่งจุดครับ ม่านบังแดด ตัววัสดุหุ้มจะเป็นเหมือนผ้าหลังคาครับ แต่วัสดุด้านในไม่ค่อยดีนัก จะมีกระจกส่องหน้ามาให้ทั้งสองบาน โดยปกติจะมีเป็นลักษณะแผ่นปิดเป็นแม่เหล็กอยู่ด้วยครับ แต่ตรงนี้มันขาดออกไปแล้ว ขนาดโดยส่วนตัวลุงมองว่ามันสั้นไปนิดนึงครับ มือจับหลังคามีมาให้แค่สามอันครับ ตรงฝั่งที่นั่งคนขับไม่มี หลังคาเป็นอีกจุดหนึ่งที่หลายคนบ่นกัน เนื่องจากว่าไม่มีฉนวนเลยครับ เป็นผ้าหุ้มเท่านั้น นี่ลองเคาะให้ดู เวลาที่เราใช้งานกลางแดดครับ หรือขับรถตากแดดนานๆ จอดติดนานๆ จะร้อนหัวครับ เบาะที่นั่งคนขับโดยส่วนตัวลุงมองว่าไม่ดีเลยครับ แต่เข้าใจได้ว่ามันเป็นรถที่ทำไว้ใช้เฉพาะเดินทางในเมืองเท่านั้น พนักพิงสั้น และเบาะในลักษณะนี้เวลาที่ขับทางไกลบอกเลยว่าเมื่อยครับ ตัววัสดุในรุ่นนี้จะเป็นหนังหุ้มมาจากโรงงานทั้งตัว ปีกเบาะไม่ใหญ่ไม่หนาจนเกินไป คนตัวใหญ่นั่งได้ครับ แต่เบาะทรงนี้อย่างที่บอกนั่งทางไกลนานๆเมื่อย หัวหมอนปรับความสูงได้ห้าระดับครับ มีมาให้แต่ใช้งานไม่ดี เอาเป็นว่าเบาะคู่หน้าถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งของเขา ลุงว่าแพ้หลุดลุ่ยครับ เบาะด้านข้างคนขับเหมือนเบาะคนขับทุกประการ ปรับได้สี่ทิศทางครับ เดินหน้าถอยหลังและปรับพนักพิง เลกรูมจุดที่แคบที่สุด สาม นิ้วครับ พื้นที่วางเท้าถือว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์ออกแบบได้ดี ถ้าเรามองว่ามันเป็นรถในกลุ่ม subcompact car ครับ ทางด้านขวามือเหยียดได้สุด ทางด้านซ้ายมือ จะติดซุ้มล้อนิดนึงครับ ขยับประมาณ สี่ นิ้วก็เหยียดได้สุดแล้ว เวลาเหยียดสุดมีระยะห่างจากคอนโซลนิ้วหนึ่งครับ headroom มีอยู่หนึ่งกำปั้นกับอีก สาม นิ้วครับ การเข้าออกเบาะคู่หน้าไม่เหมาะสำหรับคนตัวสูงครับ ลุงสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซน การเข้าออกยังเกือบกระแทกหลังคาเลยครับ กระจกประตูด้านหน้าลงได้สุด ด้านหลังลงได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ประตูด้านหน้าจะกว้างกว่าด้านหลัง และด้านหลังเป็นข้อเสียของรถรุ่นนี้ครับ ติดที่เสาซีเต็มๆ วัสดุประตูจะเป็นหนังเทียมครับ ยกเว้นบริเวณนี้ที่เป็นพลาสติกขึ้นรูป ด้านหลังเบาะคู่หน้าจะมีกระเป๋าใส่เอกสาร หรือกระเป๋าจิงโจ้มาให้สองช่องครับ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้สองจุด ถ้าเก็บดีๆ นั่งไม่ทิ่มดักส์ครับ เบาะแถวสอง เฮดรูม มีหนึ่งกำปั้นครับ หัวหมอนเป็นแบบตามสไตล์ในยุคนั้น เป็นแบบฟิกติดมากับตัวพนักพิงครับ พนักพิงอยู่ในองศาที่พอยอมรับได้ ตัวเบาะถือว่าใหญ่อยู่พอสมควรครับ แต่เนื่องจากว่าเป็นรถที่มีความสูงแค่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด เซน ทำให้ตัวเบาะค่อนข้างต่ำ เวลาที่เรานั่งแล้วขาจะชันครับ เลกรูมถือว่าเป็นศูนย์ครับ เวลานั่งแล้วเข่าติดเบาะหน้าพอดี พื้นที่วางเท้าถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งครับ เพราะว่ารางเบาะค่อนข้างสูง ทำให้เราสามารถสอดเท้าเข้าไปได้ ตำแหน่งเบาะคนที่ห้าไม่มีหัวหมอนมาให้ครับ พนักพิงถือว่าโอเค นุ่ม แต่เบาะค่อนข้างแข็งครับ พื้นที่วางเท้าไม่มีเป็นของตัวเอง ต้องแชร์พื้นที่วางเท้ากับที่นั่งคนที่สามและคนที่สี่ครับ ตำแหน่งนี้ถ้าดูที่ขนาดตัวรถ ไม่แนะนำผู้ใหญ่ครับ เด็กตัวเล็กๆพอนั่งได้ ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้สองวิธีครับ วิธีที่หนึ่งก็คือสวิตช์ภายในห้องโดยสาร และวิธีที่สองไขกุญแจครับ ตามที่ลุงไปหาข้อมูลมาเขาเคลมไว้ว่า สองร้อยสามสิบ ลิตร แต่ลุงมาดูจากของจริงแล้ว ลุงว่าน่าจะเป็น สามร้อยสามสิบ ลิตรมากกว่าครับ ไม่สามารถวางกระเป๋าในแนวตั้งได้ครับ เนื่องจากว่าเป็นรถที่ท้ายสั้น ทางเข้าเลยแคบเข้าไปด้วยครับ ข้อพิสูจน์อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่ สองร้อยสามสิบ ลิตร ก็เพราะว่าลุงสามารถเข้ามานอนได้สบายครับ แม่แรงเครื่องมือและยางอะไหล่อยู่ข้างใต้ครับ ยางอะไหล่เป็นล้อแม็กนะนี่ไฟส่องห้องโดยสารอยู่ตรงนี้ครับ อาการประจำรุ่นอีกอย่างหนึ่งที่โซลูน่าต้องเจอ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของยางขอบประตู ขอบกระจกเสื่อมครับ และกระดูกงูเสื่อม เวลาที่ฝนตก น้ำมันจะไหลซึมเข้าห้องโดยสารสำหรับฝาท้ายนอกจากที่ขอบยางแล้ว ก็ต้องดูที่ร่องนี้ด้วยครับ มือจับก็เป็นอาการประจำรุ่นอีกอย่างหนึ่งครับ เวลาเปิดอย่าเปิดแรง เพราะลุงเองเคยทำหักคามือมาแล้วครับ แต่เวลาไปซื้อถ้าจำไม่ผิดรู้สึก สามร้อยห้าสิบ บาท ข้อดี หนึ่ง เครื่องยนต์ทนทาน จับดมแก๊สก็ได้ครับ สอง อัตราสิ้นเปลือง ค่าเฉลี่ยในเมืองมากกว่า สิบ กิโลลิตร สาม กำลังของเครื่องยนต์ อัตราเร่ง ตีนต้นทำได้ดี เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันครับ สี่ ค่าซ่อม ค่าอะไหล่ ค่าดูแลรักษาถูกมาก ซ่อมหลักร้อย วิ่งได้หลักแสนครับ ห้า มิติของตัวรถมีขนาดเล็ก เลยทำให้คล่องตัวสูง เหมาะกับการใช้ในเมือง ผู้หญิงชอบครับ ข้อเสีย หนึ่ง ระบบช่วงล่างไม่เกาะถนน และดื้อโค้งครับ สอง ตัวถังบางและน้ำหนักรถเบามาก ไม่เหมาะกับการขับในความเร็วสูง เวลาที่ลมแรงรถส่ายครับ สาม พวงมาลัยเบามาก เวลาขับในความเร็วสูงขาดความมั่นใจครับ สี่ วัสดุภายในเกรดพื้นฐาน ฟังก์ชันและออปชั่นมาในแบบมาตรฐานครับ ห้า เนื่องจากว่าเป็นรถที่ประกอบในประเทศ อะไหล่เชียงกงไม่มี ส่วนใหญ่จะเป็นอะไหล่จากการระเบิดรถ อีกอย่างหนึ่งมันสามารถใช้ร่วมกับเทอร์เซลในต่างประเทศได้ครับ แต่ราคาอะไหล่โดยรวมไม่แพง หก ราคามือสองยังแข็ง ถ้าเปรียบเทียบกับรถในกลุ่มและปีเดียวกัน อาการประจำรุ่น หนึ่ง วัสดุที่เป็นพลาสติก แตกหักง่ายมาก เช่นมือเปิดประตู คอนโซล หรือว่าช่องแอร์ครับ สอง ถ้าคิดจะดมแก๊ส ควรติดตั้งคอห่านวาล์วน้ำด้วย มันสามารถใช้ร่วมกับรถในตระกูล เอ เอฟ อี ได้ครับ เช่นเครื่องตัว สี่ เอ เอฟ อี เจ็ด เอ เอฟ อี สาม ระบบช่วงล่าง ถ้าต้องการจะปรับปรุงให้ดีขึ้น แนะนำว่าอย่างแรกควรจะเปลี่ยนโช้คใหม่ทั้ง สี่ ต้นก่อนครับ แต่ถ้าต้องการให้ feeling ในการขับดีกว่านี้ แนะนำว่าให้ไปหาอะไหล่ของ Toyota Starlet ตามเชียงกงมาใส่ มันจะขับได้ดีขึ้นครับ สี่ ลูกปืนล้อหลังชอบแตก มีเสียงดัง ถ้าเปลี่ยนเองแนะนำว่าให้ลองเช็คดูข้อมูลให้ชัวร์ก่อนนะครับ อย่าขันแน่นจนเกินไป เพราะถ้าขันแน่นเกิน แกนแตก ต้องยกทั้งคานหลังเลยครับ ห้า ยางขอบประตูเสื่อม กระดูกงูเสียรูป เลยทำให้น้ำซึมเข้ามาในตัวรถครับ หก เกียร์อัตโนมัติทั้ง สาม สปีดและ สี่ สปีด ถ้าพังแนะนำว่าให้ไปหาของ Toyota Starlet มาใส่แทนครับ มันใช้ด้วยกันได้ ราคาอยู่ที่ประมาณ หกถึงแปดพัน บาทครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง สิบเอ็ดถึงสิบสาม กิโลลิตร นอกเมือง สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า กิโลลิตรครับ ขึ้นอยู่กับสภาพเครื่องยนต์และเกียร์ด้วยครับ เป็นเกียร์ธรรมดาจะประหยัดกว่าเกียร์อัตโนมัติ ถ้าเกียร์อัตโนมัติค่าเฉลี่ยจะน้อยลงกว่านี้นิดหน่อยครับ คู่เปรียบในยุคนั้นจะมีอยู่คันเดียวครับ ก็คือ Honda City ราคามือหนึ่งทุกรุ่นย่อย เริ่มต้นตั้งแต่ สามแสน สามหมื่น บาท จนถึง สี่แสนสองหมื่น บาทครับสำหรับราคามือสองณปัจจุบันเคยเห็นมีการซื้อขายถูกสุด เริ่มต้นที่ สามหมื่น บาท มากสุด เจ็ดหมื่น บาทครับ ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและก็สภาพของตัวรถครับ กับ Toyota Soluna เล่นได้ทุกโฉมเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโฉมไฟมุมส้ม หรือท้ายหยดน้ำอย่างรุ่นนี้ ตัวรถถือว่าราคาค่อนข้างถูก ค่าอะไหล่ไม่แพง แต่ถ้าจะเลือกเล่นเอง ลุงจะเลือกตัวท้ายหยดน้ำครับ เพราะฟังก์ชันบางอย่าง ออปชันบางอย่าง มันจะมีมาให้ เช่น ระบบ เอ บี เอส และ Airbag ครับ เกียร์ก็เป็นอัตโนมัติ สี่ สปีด สำหรับราคาอะไหล่เท่าที่มองเกินหมื่นบาทมีอยู่อย่างเดียวครับ ก็คือตัวเครื่องยนต์เท่านั้น เพราะเกียร์ก็จะอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง ลองตัดสินใจกันดูครับสำหรับใครที่อยากจะหารถแบบประหยัดประหยัดใช้งาน ซ่อมง่าย ดูแลง่าย ราคาค่าซ่อมต่ำ ตัวนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับ ถ้าคุณรักรถ เราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ กับ Soluna รถแห่งชาตินะครับ รถยนต์แห่งชาติคันนี้ ถ้าคิดว่าจะซื้อมาใช้งานซื้อมาได้เลยครับ ใช้งานได้สบายๆ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ ค่าซ่อมถือว่าถูกมาก แพงที่สุดน่าจะเป็นเครื่องครับ เครื่องถ้าลุงจำไม่ผิดประมาณ หมื่นสองพัน นะ รวมวางแล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน เกียร์เนี่ยประมาณ หกถึงเจ็ดพัน นะครับ แล้วก็ของบางอย่างใช้ร่วมกับ Starlet ได้ เช่นช่วงล่างครับใครอยากจะทำให้มันหนึบขึ้น ทรงตัวดีขึ้น อย่างแรกที่มักจะทำกันก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนโช้คสี่ต้นครับ และถ้าต้องการให้มัน firm หรือว่าดีขึ้นกว่านั้นอีก ก็คือเปลี่ยนเอาช่วงล่างของ Starlet มาใส่ครับ พอดีกันเป๊ะๆเลยครับ อะไหล่บางตัวนะครับ สามารถใช้รวมกับเครื่องในตระกูล เอ เอฟ อี ได้ เช่น สี่ เอ เอฟ อี หรือ เจ็ด เอ เอฟ อี ครับ ตรงนี้สบายๆ การใช้งานโดยทั่วไปไม่ต้องมีปัญหาครับ ถือว่าชิล ราคาถูกมาก เอาเป็นว่าคุณใช้เป็นรถติดบ้านได้เลยครับ ตอนนี้เป็นรถสแปร์ที่บ้าน คันนี้ถือว่าน่าสนใจมาก ลองตัดสินใจกันดูครับ